มาไอ้เหี้ยพร้อมแล้วมา โอเคเปิดไมค์พวกมึงก่อน
กี้กี้เล่นเล่น
ไป
กี้เล่นเล่น ระบบเกมมันเหี้ย
<laughs> เบาเสียงเกมก่อนดังโพด
นี่ผมโคตรเก่ง หนักโคตร
โทษทุกอย่างจะเป็นตัวเอง
กูเคยผิดกูมัน
ไม่
perfect
มิสเตอร์
เจาะเกาะเซตไม่รู้ว่าเขาเล่นเซตไหนกันวะ นี้แหละ
จอบพลังเวทดีวะ
โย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 
ยอดไอคิวนะบอกว่า
ดูหน้าดิ
คิว number one
น่ารักมากแล้วกูชอบดาบมากเลย มันคือหางอาญา <laughs> ดึงหาง
ดึงหางอายากเลยพูดกันไอ้เหี้ย
วิธีทำผู้กันอันใหญ่ๆดึงหางตัวเหี้ยอะไรใหญ่
นายเอามามาน่าจะกันฉันเหรอ
ไม่ไม่ไม่กูคิดผิดเองกูเนี่ยตัวคิว
ไม่ใช่
มีนาเขาเล่นคีสมัยเนี้ย
ฉันตกใจนะน่าจะกันฉัน
เฮ้ย ต่อให้นนท์จะเอาโตโร่มานนท์ก็ไม่กันหรอกไอ้สัตว์
เราตัวโอมาป่ายเขาตายไอ้เหี้ยนะใช้ผิดป่าเขา
เอาโตโร่มาก็บุกเยียดป่าทุกครั้งอ่ะไอ้เหี้ย
มึงเมื่อกี้นะมึงต้องเห็นตอนกูเล่นฮีโร่โคตรโหด
คิริโตะกูไม่พูดจากับใครเลยมึงดูดิ
คือสมแล้วที่เป็นคิริโตะ
เก่งอะไร
เอ้ยเน็ต
นั่นแหละกูไม่ตะโกนแข่งหรอกนะไอเว
<laughs>
เอ้ยไอ้โต
อืมอืม
เล่นนะครับเล่นโตกากมาก
เออไอ้เหี้ย โอ้ยใครก็ได้ฮีโร่ที่นี่มีฮีโร่สักคนไหม
นี่
ตั้งแต่
นี่
ตกใจกูโดนไอ้เหี้ย
เปิดเรื่องมายังไม่พูดมา
กูจะต้องพันไป
เชื่อดิไม่ได้ออกของฟ้ามาช่วยว่ะพ่อง คุย
กูก็ไม่ได้เอาของป่าไปหรอกกูเอากลับมา
โอ้ยเหี้ยมาช่วยกูตีอ่ะพ่อ
ใจดี รัก
กูตี
รักป่ารักเขา รักเขาหรือรัก
ดูดาบดีเฮียทำไมกู
เขาแต่เขารัก
ทำไมกูรู้สึกว่าดาบมันสั้นแปลกๆวะดูคิดไปเองคิดไปเองแหละ
ไอ้เหี้ย
<laughs> เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กูสู้จริงนะเว้ย
มึงเคยเห็นยอดระเบิดเอาจนตาย
ช็อกกา เรียบร้อยครับฟิลเดอร์ซัน
เอ้า
ฟิลเดอร์ซัน double kill
ดูสับมันดับมันก็ตาย damage เหรอ
เอาเอาฟิลเดอร์ซันถ้าอยู่
มันระเบิดมันระเบิดโจ้ตอนมันชนมันจะระเบิด
ถ้าอยู่ติดกันจะอยู่ติดกัน
เอ้ารีบเกิน
วะ
เอออยากตึง
ไวเดนิช
ตึงปริยะ เรามังกรอยู่เหรอ
เอาละโจกูแตกละลาก่อน
สวยงาม
อ่าเบาไปหนึ่ง
เชี่ยจะเข้าไปก็ไม่ได้ เอ๊ะแล้วมันก็ออกขวานเองแหละ
ปิดการแบบดิจิตอล
หนึ่ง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  หนึ่งนั่น ไอ้เหี้ยนี่
กูกูเชี่ยวชาญในการฟาร์มปลามันเถอะกูเชื่อ
โดนยาตัวนี้สำคัญ โอ้ย แม่ง
กูไงกูเห็นมันเลื่อนเหลือเจ็ดสิบกูนึกเร็วกูเห็นมึงมาตีกูเลยกูนึกว่ามึงใหญ่
โอ้ย
โน่
โอ้ย
เอา
ฟาร์มเหี้ยเยอะแยะไอ้สัตว์แตกต่อไปดิ
สยองขวัญเลย
โจเข้ามาน่ะโอ้
มาเฮียกูเพิ่งเดินมาถึงเมื่อกี้นี่แม่ใจกูไปแล้ว
ฟาร์มไม่ได้ทำควยอะไรเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
คือดูป่าดิโอ้
โอ
เออกูกูฟาร์มอย่างเดียวเลยเนี่ย
้ป่าป่าเหี้ยอะไรโอ้
อู้ป่าอู้ป่า
โอ้
พวกเหี้ยดินะ
แฮร์รี่
กูอุตส่าห์หวังพึ่งมึงนี่โจอู้ป่าอู้ป่าอู้
ไอ้
คุย
เหี้ยแล้วกูนั่นนะ
อืมอืม
อูเอาชามาเจ้าอูป่าอู
ว่าผ่าเอ้ย
เหี้ย
มึงนี่บนคุณสมบัติความเป็นป่าเลยมึงต้องลาให้ได้ดิขี้ป่า
คุย โคตรเหี้ยเลย
ดูดิดูดิป้อมรักแต่เราอูป่าแม่งบ่ไปช่วยโอ้นี่กูโทษหมดเลยเหี้ย
ปากกูช่วยเล่นบอลอยู่
กูโดนลุมโซ้มไปก็ได้ซอยกูแน่ ไอ้เหี้ยเปล่า
พุ่งไม่สนแก้กันหน่อยเลย
ไม่
เหี้ยอะไร
กูกูกูจะต้องตีอะดิ
ไอ้แค่มันอยู่ตัวเดียวก็ไม่น่ากลัวไอ้เหี้ย
เอออย่าดึง
เหี้ย ไอ้เหี้ยคิริโตะเขาตึงมากเลยอะ
อุ้ย เอ้า
ไม่ใช่คิริโตะสิ
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนกูอยู่นู้นกูกะจะไปเอาบ้าแดงซะหน่อย
เอาของไป
สกัดกันโชว์
เชี่ยเอ้ย
มึงเจ๋งมาจากไหนวะ <laughs> โอ้ยกูละเซ็งคนเดินไปเหยียบ
เฮ้ยไม่ตายไม่โดนไอ้เหี้ย
มึงยึดยากกับโจมึงมาคอยสุดเหรอ
ไม่กำลัง
มาแล้วนะทนไว้กัดฟันไว้นะ
ไอ้ในสกุจัง
มึงเนซึโกะมาจากไหนอะ
ตาย มึงตาย
อืมเอา
เอ้า
เอ้า เฮ้ยก็แทนที่จะเดินกลับบ้าน
มันเดินกลับไปทำไมดีกว่า
ไม่กูนึกว่ากูมีเลือด
เหี้ย เอา
กูนึกว่ากูมีเลือด กูไม่นึกว่าจะโดนนัดเดียวตาย
เอาไปดิ ทันจิโร่ ทันจิโร่ควย
โอ้โน โอ้โน
ลานกูไม่ได้หรอกไอสัตว์
พี่ไม่ตั้งใจรักเฉย
อุ้ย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  ดึงมันจะเอากูไปเป็นเพื่อนซะแล้ว
คุณต่างหากเมื่อกี้ โดนลากไปแดก พิสกาพิโค
ไอ้เหี้ยมันอยู่กันห้าตัวกูยังยิงออกไปนอกวงได้เก่งไหมล่ะ
โอ้
หนีไปไหนแล้วไม่สอบ
กูรอดได้ยังไงนี่ นี่วาร์ปโชว์แม่ง
เดี๋ยวมีเร็ว
รู้ว่าหนีเหรอ
ของมันดีอ่ะ
เพื่อนมันมาด้วยเพื่อนมันมา
ว้าว
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอสูเอสูว่าวได้ไงวะไอ้ที่กูเจอตรงๆให้มันยิงมันว่าว
ป้อมแตกป้อมแตกป้อมแตก
เชี่ย
ย้อนยิงป้อม
นี่ไงตีมาละ
ใช่
โอ้โห
เห็นไหมต้องขอบคุณฉันฉันถ่วงมันไว้
เฮ้ย
เอ้ยฝ่ามึงไม่
เห็นไหม
เฮ้ย
มังกรมังกรหน่อยเหรอวะ
มึงคิดว่ากูเอาไปกี่ตัวแล้วไอ้สัตว์
ป่าไม่ทำงานป่า
เออฝ่าไม่ทำงานอ่ะฝ่า
คุยทีมเรากูเอาคนเดียวด้วย
กูต่างหากที่เอากูช่วยมึงเอาด้วย
เอาไปอ่ะ
ตัวแรกกูเอาเนื้อกูนะ
มึง มึงลากกูมาจากไหนไม่รู้เว้ยเที่ยเลย
เฮ้ยไป ไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ยดาร์กตอนนี้กูก็ได้เนี่ยเห็นไหมมึงไม่ได้
เห็นไหม
คุย
โอ้มึงบ่ทำงานอ่ะโอ้โจ้
พวกเหี้ยไอ้นัทไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์เพื่อนบวกอยู่มึงทำเหี้ยเนี่ย
ตาย
ไม่รู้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 
ตามกลับบ้าน
ชิบหายแล้ว
กูรู้พวกมึงไหวเลย กูรู้พวกมึงไหว
มันที่จะคุม
ทางไหม
เอสุหนูเผลอพี่เอานะครับ เข้าสักทีเป็นหอยทากเลยสัตว์
ธนาตีบ้านเนาะ
เออ
เดี๋ยวกูรับยงต่อเอง
บาดแตก เฮ้ยบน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 สามทางสามทาง
โอ้ยกด skill ไม่โดน <laughs> มัวแต่เล็ง
โอ้ป่าโอ้
โอ้เอา
พวกมึงเนี่ยนะ
คนอะไรตีเมด
โดนล็อกดีสัตว์ โดนล็อกจะเอา
อุ้ย
ป่าโอ้ป่าโอ้
ป่าทำได้แค่นี้เองเหรอ
เอา dark ไหม
ที่อะไรขึ้น
เอา dark จบหรือว่าจะรอเอา dark จบหรือจะประมาท
การที่เพื่อคุณ ไทย
อะ
เอา dark จบหรือจะประมาทดีต้องประมาทใช่ไหม
แล้ว โอ้มึงก็รู้ว่าตี้เราเวลาเงินนำของนำแล้วมันเป็นยังไง
ไอ้เหี้ยไม่ประมาทแล้วมันไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยกูมึงปิดแทนอ่ะ
มึงจำมึงจำตานั้นไม่ได้เหรอโจ้ อย่างมันเลยนะ
ต้องประมาทแล้วแหละขนาดนี้น่ะ
ประมาทแล้ว
อืม ไม่ประมาทไม่ใช่ทีมไอ้เหี้ย เดี๋ยวตัวอะไรวะเมื่อกี้นี้
เนาะ
นี่นี่ โอ้ my god
มาก่อนเพื่อนกูยึดพวกมึงแล้วแล้วเจอกันใหม่ชาติหน้า
ได้เหี้ย
กลัวทำไม
โอ้ยที่ตัวเขาแบบ
ทำไมกู อีกแล้วเหรอ
โอ้ทาชิจบบ้านได้ละ
กูไม่ประมาท ตัวเดียวกูไม่ประมาท
แต่
นนประมาทนนประมาทประมาทนน
เหี้ย
ทำเหี้ย
มามาโทษที มึงดูของกูสกอร์แล้วมึงจะรู้ว่ากูทรงพลังขนาดไหน
นนกูบอกดาบสายฟ้ากับสมุดเขียวนั่นมันก็ดีละ
มึงรู้หรือเปล่าว่านนถ้าเราไม่ประมาทอ่ะเราจะเป็นเหมือนไอ้นั่นนะ
<laughs>
ไอ้นั่นมันมันไม่เคยประมาทเลยนะเฮ้ย
อ๋อแบบ ตอนเกมนำปุ๊บแม่งโคตรเก่งแบบปากดีมากพอพอจะแพ้ปุ๊บไอ้เหี้ย
แม่งหน่อยเหี้ยเหี้ยหน่อยแม่งหน่อยก็เกมไอ้เหี้ยแม่งเล่นแล้ว
ตีป้อมแตกกัน สัตว์ ไอ้
เอ็ม วี พี
จะแพ้นะ
ของกู ของกูก็ทรงพลังมึงดูดิ นี่กูกระโดดอันตีออกไปป่าสกิลนึงแม่ง
กูทำ damage ไปเท่าไหร่วะ
บ่ตายก็เกือบ
กูยังชอบเลยไอ้เหี้ยแพ้ตัวเขาสู้ไม่ได้อะ
ชื่อกูทำ damage น้อยกว่า mage อีก ชื่อกูทำ damage น้อยกว่านนท์อีก ก็สำหรับคลิปที่เพิ่งจบไปก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ